ส่วนที่มีความคืบหน้าไปมากแล้วก็คือการสอบสวนกรณีฆ่ายกครัว 5 ศพที่จังหวัดตากนะครับตอนนี้ตำรวจคาดว่าต้นตอคนที่ก่อเหตุอาจจะเป็นแรงงานชาวเมียนมาเนื่องจากไม่พอใจที่ผู้ตายไม่ยอมจ่ายค่าจ้างให้ครับ คดีนี้ชุดสืบสวนสภ.พบพระนำตำรวจนอกเครื่องแบบออกตรวจสอบพื้นที่ตะเข็บชายแดนและจุดเส้นทางบ้านแม่ละเมาน้อยกม.ที่ 69 เส้นทางสายแม่สอดอุ้มผางและบ้านป่าคาตำบลคีรีราชอำเภอพบพระนะครับหลังได้รับการประสานจากตำรวจสืบสวนสภ.วังเจ้าสืบสวนจังหวัดตากให้ช่วยสกัดจับบุคคลต้องสงสัยก็คือนายก้าวและพวกอีก2คนรวมเป็นทั้งหมดก็คือ3คนทั้งหมดนี้เป็นชาวเมียนมาครับที่ตำรวจคาดว่าเป็นคนก่อเหตุฆ่ายกครัว5ศพในไร่มันสำปะหลังเมื่อ2วันก่อน ด้านผู้ใหญ่บ้านปางสังกะสีได้นำตัวแรงงานต่างด้าวสูงอายุคนหนึ่งซึ่งเป็นแรงงานในไร่ของผู้ตายไปให้ตำรวจสภ.วังเจ้าทำการสอบปากคำด้วยนะครับเนี่ยนะครับคนที่ใส่หมวกเนี่ยนะครับ คือทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าแรงงานต่างด้าวสูงอายุรายนี้เป็น1ใน3คนงานในไร่ของผู้ตายที่ยังอยู่ในพื้นที่และคาดว่าอาจจะเห็นเหตุการณ์ก็ได้นะ
ค่ะ
แต่เบื้องต้นแรงงานคนนี้ไม่สามารถสื่อสารเป็นภาษาไทยได้นะครับก็เลยต้องใช้ล่ามในการพูดคุย และยังมีแรงงานต่างด้าวในพื้นที่อีก3คนเป็นชาย2หญิง1นั่งรถลงไปสอบปากคำพร้อมกันครับแต่ว่าทั้งหมดยังให้การปฏิเสธอ้างว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์สังหารโหดครั้งนี้ สำหรับคดีนี้ชุดสืบสวนได้สอบปากคำญาติผู้เสียชีวิตไปแล้วถึง10ปากโดยพุ่งเป้าไปที่ประเด็นความขัดแย้งระหว่างนายเชาหนึ่งในผู้ตายกับนายก้าวที่เป็นหัวหน้าแรงงานที่ทำงานอยู่ในไร่ของนายเชา โดยเฉพาะเรื่องของเงินค่าจ้างนะครับที่ทางผู้ตายเคยไปจ้างแรงงานทั้งหมด7คนให้มาทำไร่ แต่ว่า7คนนี้เนี่ยลาออกกลับประเทศเมียนมาไปแล้ว4ปัจจุบันก็เลยเหลือ3ก็คือกลุ่มของนายก้าวเนี่ยแหละแล้วก็เพื่อนอีก2คนปรากฏว่า จากการสอบสวนเนี่ยพบว่านายเชาหนึ่งในผู้ตายมีพฤติกรรมชอบด่าทอกลุ่มของนายก้าว แล้วไม่จ่ายค่าแรงให้เขาแถมยังใช้อาวุธปืนไปข่มขู่เขาอีกนี่จึงอาจจะเป็นชนวนเหตุทำให้กลุ่มของนายก้าวมีความโกรธแค้นและก่อเหตุสลดดังกล่าวครับ